ปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะคาดว่าจะสามารถส่งรายชื่อโยกย้ายนายทหารกลางปีให้นายกรัฐมนตรีได้ในสัปดาห์หน้าค่ะโดยยอมรับนะคะว่ามีการโยกย้ายผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือเพราะพัวพันกับม็อบประชาธิปัตย์ พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารกลางปี 2557 โดยเฉพาะตำแหน่งของพลเรือตรีวินัยกล่อมอินผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ นายกรัฐมนตรีและฝ่ายการเมืองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโยกย้าย แต่การแต่งตั้งโยกย้ายมาจากสายบังคับบัญชาที่พิจารณาซึ่งพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยผู้บัญชาการทหารเรือเห็นว่ามีความเหมาะสม และพิจารณาแล้วถือเป็นการแสดงความรับผิดชอบจากกรณีที่นายทหารจากหน่วยซิลหลายนายเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมือง โดยเมื่อวานนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งได้อนุมัติการโยกย้ายตามบัญชีรายชื่อที่ได้ตรวจสอบและเห็นชอบจากนี้จะนำบัญชีรายชื่อเสนอต่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยคาดว่าอย่างช้าที่สุดวันที่ 17 มีนาคมนี้เพื่อลงนามและนำขึ้นทูลเกล้าในลำดับต่อไป พลเรือตรีวินัยเคยให้สัมภาษณ์เมื่อครั้งมีการโจมตีเวทีปราศัยของม็อบประชาธิปัตย์ที่จังหวัดตราดว่าเป็นฝีมือกองกำลังต่างชาติทั้งยังเคยอ้างว่ามีการขนกองกำลังต่างชาติทางภาคตะวันออกเข้ามาในประเทศไทยเพื่อสร้างความไม่สงบประมาณ 10 คันรถตู้ซึ่งเป็นพวกเดียวกับกองกำลังชายชุดดำเมื่อปี 2552 ถึง 2553 นอกจากนี้เมื่อครั้งที่มีการจับกุมผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งพกอาวุธพร้อมรบและมีบัตรการ์ด VIP ของม็อบประชาธิปัตย์ ก็เป็นผู้ที่ออกมาปกป้องโดยระบุว่าเป็นชุดที่ส่งเข้าไปตามข่าวเรื่องยาเสพติดและกดดันเจ้าหน้าที่ตำรวจจนต้องยอมปล่อยตัว เมื่อข่าวการโยกย้ายแพร่สะพัดออกไป นายนิติธรล้ำเหลือแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ก็ได้ยกกำลังไปปราศัยกดดันให้คืนตำแหน่งกับพลเรือตรีวินัยที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ จึงทำให้เห็นเค้าลางความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี